One Food Street อยู่ที่ Number One ราม2นะจ๊ะทุกคน เรามาดูกันว่า มีอะไรทานบ้างนี่มีแซ่บอุบลมาเปิดใหม่นี่ไก่ลิ้นไก่แซ่บ แหนมร้านนี้อร่อยนะ
ตรงนั้นนะคะ <laughs>
<laughs> แหนมร้านนี้อร่อย เคยกิน
มีการรู้
<laughs> กินบ่อยแล้ว <laughs> กินบ่อยเกิน
รู้เลย
<laughs> กินบ่อยเกินไป พี่เอาขนมอะไรเปล่า แซ่บอุบลนี่แหละ ส้มตำแบบ ปลาร้าโหน่งมากแซ่บมาก แต่ว่าเผ็ดมาก ทำไมน้องหมีเด้ ของเงินสด ตรงโน้นก็จะเป็น อาหารเหมือนกันแล้วก็นั่งทาน
หน้าเองน่ะ
ขอโทษค่ะ <laughs> ขนมจีนน้ำยาต่างๆค่ะทุกคนยั่วมาก ยั่วมาก กล้วยทอด พี่กินไอ้ขนมหวานไหม กินหรือเปล่า อะ อะไรสองชิ้น
เออแม่
อันนี้มาใหม่มาแทน
เออ
มาทดแทน เออพิงลองอันนี้สักอัน ชิ้นหนึ่งค่ะ อันไหนดีพินกินอันไหนดี อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นบานอฟฟี่ค่ะ บางอันจะเป็นอันนี้จะเป็นแค่ช็อกโกแลตกล้วยแล้วก็วิปครีมไอเป็นบัตเตอร์ครีมค่ะ แล้วก็บางอันจะมี
ก็อะไร
เป็น ไหนล่ะ อันนี้จะเป็นแครกเกอร์แล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็มีคาราเมลแล้วก็เป็นบัตเตอร์ครีมมีกล้วยอยู่ข้างในหมดเลยค่ะ
อืม
อันละ30อันนี้30อันนี้ชิ้นละ20บาท อันนี้ 15แซนด์วิชชิ้นละ25 บาท
อืม ลองอันนี้ ลองอันนี้ค่ะ
เอาอันที่มีคาราเมลไหมคะ หรือว่าเอาเค้กเอาอันที่มีคาราเมล
ใช่ ค่ะ แขกมาถ่ายหน่อย แซนด์วิช อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวค่ะ
อ๋อ
เป็นวุ้นกะทิ
เดี๋ยวสแกนให้นะคะ